สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่รักทุกๆคนนะคะ วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะคะเนี่ยเห็ด4กิโลครึ่งนะคะ ตรงนี้ วันนี้ก็มาเปลี่ยนบรรยากาศ นะมานั่งเกลาเห็ดนี่เกลาเสร็จแล้วค่ะเกลาค่ะขัดเรียบร้อยแล้วค่ะแล้วก็ล้างแล้วนะคะ เห็ดถ้าล้างแล้วนะน้ำยังอมอยู่ในเห็ดอยู่นะคะ แต่พี่อ้อยจะเอามาฝาน แบ่งครึ่งค่ะครึ่งของตัวเห็ดดอกนึงเนี่ยนะแบ่งได้สองซีกนะคะนี่ค่ะ แบบนี้ค่ะ หั่นครึ่งหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ จะเอามาเพื่อที่จะต้มนะคะตอนนี้เราคงไม่ได้ต้มขายแล้วล่ะเราจะต้มเอาไว้กินแล้วล่ะนะ นี่ค่ะ นี่ค่ะอย่างนี้นะคะแต่ตรงนี้ต้องตัดออกนะคะเพราะว่าตัดไว้ต้มนั่นแหละค่ะแต่ว่าต้องตัดเพราะว่า มันจะใหญ่เกิน นะคะถ้าอย่างนี้ได้เลยค่ะนะคะ ต้องตัด นี่ค่ะ ต้องตัดค่ะแบ่งครึ่งหนึ่งนะคะนี่ค่ะทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆค่ะนะคะ ดอกไหนที่ยาวเกินเราก็จะตัดออกเป็น 2-3 ชิ้นเลยนะคะ แล้วก็อย่างนี้ค่ะนะแล้วก็ต้องแบ่งครึ่งนะคะถ้าไม่แบ่งมันจะใหญ่เกินนะคะ เนี่ยค่ะถ้าใครสนใจทักมาได้ถุงละ60 บาทนะคะ ขายค่ะ ถ้าไม่มีใครซื้อเหรอไม่เป็นไรฉันอัดเอาไว้กิน นะ นี่ค่ะ เพราะว่าเห็ดเนี่ยหน้านี้มันจะออกเยอะค่ะ หน้าร้อนเนี่ยค่ะเห็ดจะออกเยอะค่ะก็เขาก็จะมาส่งให้เรื่อยๆค่ะแม่ค้าเขาจะมาส่งให้เรื่อยๆ พี่อ้อยก็รับซื้อหมดนะคะ รับซื้อเอาไว้ค่ะแล้วก็ ต้มเอาไว้ค่ะต้มเพื่อที่ว่า <laughs> วันไหนที่ใครก็ไม่มีผักจะต้มยำอะค่ะเขาก็เซฮัลโหลมาพี่อ้อยเอาเห็ดมาให้สัก3ถุง4ถุง เมื่อพี่ไปเมืองพี่ก็ติดไม้ติดมือไปนะคะนี่ค่ะ ที่วางตรงนี้ก็คืออย่างนี้ นี่ค่ะ แบ่งครึ่งนะคะ สนุกดีค่ะมันเป็นงานอดิเรกค่ะ งานที่เราไม่นึกเลยนะว่าเราจะมีงานแบบนี้ แล้วงานแบบนี้นะมันทำเงินให้เราได้นะคะไม่ต้องหายใจทิ้งนะคะ เราไม่หายใจทิ้งค่ะนะนี่ค่ะ ตรงนี้ก็ต้องตัดออกนะคะ นะ นี่ใช้ได้นะคะ วงแหวนของเขาเนี่ยนะใช้ได้ค่ะหวานมากค่ะ กินอร่อย นะคะ ตัดโคนนิดนึงโคนก็เอาค่ะนะคะ ถ้าหากดอกเล็กนะคะเราก็ จะฝาน ดอกเล็กเนี่ยนะบางทีก็ไม่ต้องฝานนะนี่ดอกใหญ่นะคะเนี่ยดอกใหญ่อย่างนี้นะต้องฝานเอาตรงนี้ออกค่ะนี่ค่ะ วงแหวนของเขาเนี่ยนะต้องเอาออกค่ะตรงโคนนะคะ เอาออกนะคะต้มค่ะไม่ใช่ว่าทิ้งนะคะทุกอย่างกินได้หมดเลย นี่ค่ะ นี่ค่ะ โอเค นะคะ พี่อ้อยก็ทำเล็กๆน้อยๆคลิปเล็กคลิปน้อยของพี่ไปตามภาษานี่แหละค่ะนะคะเอาละเอาแค่นี้นะคะนี่ค่ะ ทำไปเรื่อยๆค่ะนะคะ นี่ค่ะ สนุกดีค่ะเป็นงานอดิเรกวันนี้ออกมานั่งเกลาเห็ดอยู่ข้างนอกนะคะใกล้ๆกับป้ายบ้านสุขคุ้มนี่แหละค่ะนะคะ เปลี่ยนบรรยากาศลมแรงค่ะแต่ว่าแดดจัดจ้าค่ะมีลมนะคะ ลมพัดตั้งแต่เมื่อวานแล้วมีลมพัดค่ะแม้ว่าจะมีแสงแดดเจิดจ้านะคะแต่ก็มีลมพัดนะคะ นี่ค่ะ พี่ก็ทำไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะนะคะ มีคนสั่งอันนี้หมดแล้วนะเนี่ย2 วันนี้หมดแล้วนะคะเนี่ยคนสั่งแล้วค่ะนะคะ จะไม่เหลือให้ใครแล้วนะ ถ้าหากอยากได้สั่งเข้ามาถ้าไม่สั่งก็ไม่เป็นไรค่ะ <laughs> พี่ต้มแล้วก็อัดใส่ตู้เย็นเอาไว้ นะใส่ห้องฟรีซเอาไว้เวลาเราจะกินนะคะ เราก็เอาออกมาละลายนะคะออกมาวางแล้วมันก็โอเคมันน้ำแข็งก็ละลายค่ะแล้วก็กินได้ค่ะเพราะว่าพี่ปรุงรสเรียบร้อยค่ะ กินจืดๆกินแบบกินเหมือนเรา กินของหวานแบบนั้นแหละค่ะ นั่งซดเปล่าๆก็ได้ค่ะ เพราะว่ามันมีรสชาติ อร่อยมากค่ะนะคะ นี่ค่ะแล้วก็มันจะมีความหอมของเห็ดนะคะแหมพูดผิด ความหอมของเห็ดนะคะเนี่ยค่ะ เราก็จะใส่ในกะละมังเอาไว้นะคะแล้วเพื่อที่จะเอาไปต้ม สะอาดสะอ้านค่ะพี่ทำนะคะสะอาดมากนะ ทำของพี่ไปเรื่อยๆอย่างนี้ค่ะนี่ค่ะ พี่อ้อยก็มีงานอดิเรกทำนะคะงานของพี่อ้อยเนี่ยนะถ้าคิดจะทำนะมีเยอะ ถ้าว่างพี่ขัดสีฉวีวรรณทั้งกระจกเอ่ยทั้งหน้าต่างเอ่ยนะคะมุ้งลวดเหล็กดัด หาเรื่องทำงานค่ะ อย่าให้หายใจทิ้งค่ะชีวิตเนี่ยนะมันผ่านไปแต่วินาที1 นาทีมันก็มีประโยชน์นะคะ เรานั่งเฉยๆหายใจทิ้งไม่ได้นะคะ พี่อ้อยเป็นคนขยัน ชอบทำ หาเรื่องทำอะค่ะทำนู่นทำนี่ทำสารพัดทำ ก็ว่าคนหาเรื่องทำอะ <laughs> ชีวิตไม่ใช่เลขคณิตอย่าไปคิดให้เปลืองสมองนะคะ ชีวิตของคนเราเนี่ยนะมันมีขึ้นมีลงนะคะคันลองของคนเราอะไม่มีใครจะจนตลอดชาติแล้วก็ไม่มีใครจะรวยเสียตลอดชาติหรอกบางคนรวยล้นฟ้านับเงินไม่เป็นอยู่ๆปั๊บมีเรื่องราวทำให้ต้องยึดทรัพย์นะคะ เพราะว่าท่านน่ะทำอะไรมานะเงินนี่ผิดกฎหมายมาอย่างไรนะคะทำไมเขาถึงยึด อยู่อย่างพี่อ้อยเนี่ยไม่ต้องยึดหรอกค่ะ เพราะว่าอยู่ไม่โกงใคร ไม่คิดจะโกงใครนะไม่คิดเลยค่ะเรื่องขโมยขโจรเรื่องขี้จะไป อะไรอะไปโกงใครอะมีแต่คนโกงพี่อะนับได้เลยนับหัวได้เลย คนโกงพี่มีเยอะ เยอะมาก แต่พูดไปแล้วประวัติของพี่นะเคยมีเงินเป็นหลายหลายสิบล้านทำไมมันจึงหมด หมดเพราะเสียรู้คนไง คนเกิดวันอาทิตย์อะทำคุณคนไม่ขึ้นให้จำไว้เลยนะใครเกิดวันอาทิตย์นะอย่าคิดนะคนเกิดวันอาทิตย์นะมีสิทธิ์รวยนะแต่ขอโทษเนี่ยความรวยของคุณน่ะจะเสียรู้คน พี่อ้อยเสียรู้คนมาหลายครั้งไม่เคยเข็ด เคยเข็ดเลย นะ มันเป็นชนะสาของเราที่ต้องเจอวิบากกรรมนะคะ มันต้องเจอวิบากกรรม เราคิดว่าเฮ้ยเราไม่น่าจะเป็นอย่างนี้เลยแต่ทำไมมันเป็นวิบากกรรมของคนเรานะมันมีนะมันตามติดเทอร์โบเลยนะคะ เราอาจจะไปคดโกงใครเข้ามาต่างชาติบางก่อนก็ไม่รู้สิชาตินี้เขามากระชากเอาไป ให้คิดอย่างนี้แล้วก็แล้วกันไป ให้คิดถึงว่าสักวันหนึ่งเมื่อเราตายไปแล้วเนี่ยนะคะเราเอาอะไรไปไม่ได้เลยแม้แต่เมล็ดงาเดียว จำเอาไว้นะ เสวยสุขอยู่เนี่ยค่ะมีลมหายใจก็โอเคทำความดีเถอะนะมีอะไรก็แบ่งปันกันไปนะคะ มีแบ่งปันกันไปค่ะนะมีกินก็แบ่งชาวบ้านชาวเมืองเขาบ้างนะ อย่าไปงกคนเดียว คนเราอ่ะกินมันก็แค่กินอิ่มนะคะ ที่เหลือก็ให้เขาบ้าง อย่าไปงกเกินไป นะ หอมหอม หอมเห็ดค่ะ เพราะเห็ดเพเยอเนี่ยมันจะหอมค่ะเพราะว่า มันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ กลิ่นของเขาเนี่ยมันจะเป็นกลิ่นเฉพาะนะกลิ่นเห็ดเนี่ยนะมันจะเป็นกลิ่นและแต่ละชนิดก็กลิ่นไม่เหมือนกัน ฮะเห็ดโคนก็กลิ่นอย่างหนึ่งเห็ดฟางก็กลิ่นอีกอย่างหนึ่ง นะเห็ดผึ้งเห็ดอะไรเนี่ยกลิ่นอีกอย่างหนึ่งนะเห็ดเนี่ยมันจะมีเฉพาะกลิ่นของมันของแต่ละชนิดนะคะ จะคิดว่าโอ้ยเหมือนกันไม่เหมือนค่ะ นะ นี่เวลาต้มแล้วหอมมากเลยนะคะนี่ต้มแล้วหอมหอมเพราะว่าเห็ดเพเยอเนี่ยนะ มันส่งกลิ่นนะคะนะเห็ดเพเยอมันไม่เหมือนกับเห็ดตูมเห็ดตูมจะไม่ส่งกลิ่นนะคะ เห็ดตูมอาจจะแข็งแข็งนะกระด้างกระด้าง แต่เห็ดเพเยออย่างเงี้ยนะ หอมมากเลย แต่เห็ดบานก็แก่ไปเห็นไหมบานก็บานทะลกเลยแก่ไป นะไม่อร่อย เนี่ยเห็ดอย่างเงี้ยกำลังกินค่ะแต่ไม่ใช่อ้อเกินไป เหมือนสาวๆนะอายุ25 ปีขึ้นไปอ่ะประมาณนั้นนะคะเห็ดแบบนี้ค่ะเห็ดเพเยอแต่ถ้าหากว่าเห็ดตูมอ่ะเหมือนเด็กอ่ะนะ เด็กอายุประมาณ15-16อ่ะยังไม่ทันแตกพานเลยอ่ะนะมันยังไม่หอมค่ะ นะ เนี่ยแต่เปรียบเทียบกันแล้วนะอายุเนี่ยกำลัง25 ปีถึง30 ปีนะถ้าบานเนี่ยนะขอโทษที35ถึงนั่นแหละ71เหมือนพี่นี่แหละนะคะบานแล้ว บานไปแล้วค่ะไม่หอมแล้วค่ะนะไม่มีความหอมหลงเหลือเลยนะ ก็มันแก่แล้วอ่ะ มันบานแล้วอ่ะ จะไปเอาอะไรล่ะ มันต้องเพเยออย่างนี้ค่ะเพเยอเนี่ยนะ ถ้าเป็นหญิงสาวนะหนุ่มสาวก็ <laughs> วัยฉกรรจ์ แต่พี่เนี่ยมันวัยชรา พี่เนี่ยวัยชราแล้ว นะเพราะฉะนั้นแล้วนะมันไม่มีหอมหวานหรอกค่ะ เปรียบเหมือนคนนั่นแหละค่ะ แก่เกินก็ไม่ดีนะอ่อนเกินก็ไม่ดี นั่นแหละค่ะ นี่ค่ะ เยอะเลย นะ เดี๋ยวทำเสร็จแล้วเนี่ยนะจะเอาไปต้มนะคะต้มใส่เครื่องปรุงรส ชีวิต อยู่ให้สบายมีงานทำในบ้านแก่แล้วค่ะจงเลือกงานนะคะงานอะไรที่ทำในบ้านนะไม่ต้องออกไปเผชิญโชคอยู่ข้างนอกไม่ต้องแข่งกับเวลานะคะตื่นเช้ามาโอ้โหกุลีกุจอเดี๋ยวไม่ทันงานอย่างงู้นอย่างนี้ วัยอย่างพี่เนี่ยมันต้องอยู่บ้านนะคะแต่ไม่ใช่อยู่บ้านเฉยๆนะคะบอกตรง ในบ้านของพี่เนี่ยถ้าหากจะทำงานน่ะมันมีงานเยอะ โอ้ยไม่มีงานเลยไม่มีไม่ได้เลยค่ะหน้าต่างประตูนะกระจก เราต้องเช็ดต้องถูเพราะว่าเรามีบ้าน บ้านเรามีกระจกนะคะบ้านพี่เหมือนบ้านแก้ผ้า มีกระจกรอบบ้าน ถ้าจะทำนะขุดคุ้ยเช็ดถู เยอะ ทำให้มันเงาแวบไปเลยนะ อยู่คนเดียวก็งี้แหละค่ะ พูดเองเออเองนะอันที่จริงก็ทำไม่หวาดไม่ไหวนะบางครั้งก็ต้องจ้างเขาเนี่ยเมื่อ 4-5 วันเนี่ยจ้างเขามาล้างมุ้งลวดเหล็กดัดนะคะมุ้งลวดเหล็กดัดเนี่ยมันจะมีขี้ฝุ่นติดแล้วก็มันมีตัวหมาล่านะหมาล่านะคะเหมือนตัวแตนนะคะเหมือนตัวต่อตัวแตนนะคะมาเกาะแถว เหล็กดัดนะคะมันมาทำรังอ่ะ พี่ก็เลยจ้างเขานะ2 วันเลยนะหมดไป700 บาท วันละ350 บาทนะคะก็เสร็จไปแล้วนะเช็ดกระจกนี่ยังไม่สะอาดกระจกนี่จะต้องเช็ดเองค่ะ เดี๋ยวต้องเอาหนังสือพิมพ์มาเช็ดนะคะ มาฉีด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 น้ำยานะกระจกอ่ะแล้วก็เอาหนังสือพิมพ์อ่ะ เอามาเช็ดมันถึงจะใสนะคะ ถ้าหากเอา ผ้ามันไม่ใสนะคะเอาผ้าเช็ดไม่ใสค่ะต้องเอาหนังสือพิมพ์ เอาแบบสมัยเก่าอะที่เขาทำกันอะเดี๋ยวนี้เขามีอย่างอื่นน้ำยาแว็กเวิร์ก ไม่เอาแว็กมันเงาเกินค่ะมันลื่น แว็กมันทำให้ลื่นนะ คำว่าแว็กเนี่ยลื่นเลย ไม่เอาเอาน้ำยาฉีดกระจกฉีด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 แล้วก็เอาหนังสือพิมพ์เนี่ยนะไปเช็ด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 นะ ตอนนี้เช็ดฝุ่นไว้แล้วค่ะเช็ดฝุ่นเกลี้ยงเลยเหลือแต่ความเงาละนะความเงางามอ่ะ เดี๋ยวจะต้องทำละ ว่างถ้าทำเยอะเดี๋ยววันอื่นไม่มีงานทำ ถ้าทำเยอะนะทำงานเยอะเกินไปเดี๋ยววันอื่นไม่มีงานให้ทำละ ค่อยๆทำไปทีละน้อย นะ ค่อยๆทำไปทีละน้อยค่ะงานในบ้านน่ะมีเยอะค่ะเยอะมาก ทั้งข้างบนอีก3ห้องนอนนะข้างล่างอีก4ห้องนอนและห้องโถง อยู่คนเดียว ทำไปเถอะ เป็นอีแหววไป นี่ก็เหมือนกันค่ะเขาเอาเห็ดมาส่งก็ต้องมานั่งทำเห็ดนะ แต่รุ่นนี้ค่ะ2วันแล้วค่ะคนเขาจองหมดแล้วนะคะ เนี่ย ไปเมื่อกี้เนี่ย เพื่อนถามบอกมีเห็ดไหมบอกมี เอาสิเอา <laughs> เห็นนะยังไม่ทันต้มก็มีคนจองซะแล้วนะ คนมันดีอย่างเงี้ยค่ะนะ อย่าหายใจทิ้งค่ะนะอะไรที่ทำเงินได้ทำไปกำไรนิดกำไรหน่อยดีกว่านั่งเฉยๆดูสิเนี่ย มันใหญ่มากเลยนะคะเนี่ยเห็ดเนี่ยไม่ใช่ธรรมดา นะ วงแหวนเนี่ยกินได้นะคะอย่าทิ้งนะคะเนี่ยค่ะ วงแหวนเห็ดกินได้ค่ะเนี่ยโคนก็กินได้นะคะ ต้องตัดค่ะ ไม่ตัดแล้วมันยาวเกินนะคะ ดอกใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะคะ เนี่ย โอ้ ทำสนุกดีว่ะ มีงานให้ทำทุกวันอย่างเงี้ยนะดีค่ะเงินมาค่ะเงินวิ่งมาเลยนะเนี่ยค่ะอู้ เห็ดเพเยอ วงแหวนเนี่ยกินได้นะคะหวานด้วยค่ะอร่อยวงแหวนเห็ดเนี่ยกินได้นะคะเนี่ยค่ะ ต้องตัดตรงนี้ออกนะคะ ตัดแต่งให้สวยอะค่ะนะคะ ตัดแต่งให้สวยพอต้มแล้วมันก็สวยนะคะโอ้มาโอ้ยโย นั่งชันเข่าคุกเข่าแล้ว ตอนนี้ก็นั่งพับเพียบแล้วล่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะอ่ะมาใกล้ๆตรงนี้ จะได้คุยกันมันๆดี <laughs> นี่อยู่ข้างนอกค่ะเนี่ยค่ะข้างนอกข้างหน้าบ้านเลยนะคะ ก็คงเคยเห็นค่ะฉากนี้บ่อยเพราะพี่ก็ไม่มีที่ไหนจะมานั่งทำนอกจากหลังบ้านใต้ถุนบ้านนะ ก็มีฉากอยู่แค่เนี้ยค่ะฉากบ้านพี่ไม่มีอะไรเยอะไม่มีอะไรซับซ้อนค่ะ หลังบ้านเนี่ยมีอยู่แค่เนี้ยค่ะบ้านคนอื่นเขามีโอ้โหเป็นสิบสิบไร่นะเดินกันกระจุยกระจายโอ้โห รอบบ้านก็ยังไม่เสร็จนะมีเป็นสิบสิบไร่อย่างเงี้ยคนเขารวยอ่ะเขาก็ทำกันเนาะ ไอเราไม่มีค่ะมีแค่เนี้ยค่ะ สนามหญ้าก็มีอยู่เล็กนิดเดียว สนามหญ้าของพี่เนี่ยความกว้างของมัน6 เมตรลึกเข้าไป10 เมตรเท่านั้นแหละค่ะนั่นคือสนามหญ้า แต่มันหญ้าจริงๆนะพอออกไปสนามหญ้าแล้วจะมองเห็นท้องฟ้าโปร่งเลยนะคะแต่เนี่ยมันมีหลังคาหลังคานี่เป็นที่จอดรถเนี่ยใต้หลังคาเนี่ยก็จอดรถได้ตั้ง3 คันนะคะ เนี่ยค่ะ วงแหวน <laughs> เออ เล่นกับเห็ด เห็ดยายฉิมอันนี้เห็ดยายอ้อย ยายอ้อยเอ้ยมีเห็ดให้เล่นก็ดีแล้วค่ะนะ มีเห็ดให้เล่นก็ดีแล้ว เนี่ยมันสวยอะค่ะดอกน่ะมันตูม แล้วมันก็บานเขาเรียกเห็ดเพเยอค่ะเนี่ยค่ะ เห็ดเนี่ยโอ้โห สวยมาก หอมค่ะหอมหอม เห็ดฟางอะไรไม่รู้เนี่ยชาวบ้านเขาหอมหรือเปล่าไม่รู้ค่ะแต่พี่เนี่ยซื้อเจ้านี้นะเห็ดหอมหอมเห็ดอร่อยค่ะ แล้วเห็ดเนี่ยมันไม่ดำแปลกมากเลยที่อื่นนะ ดำ ดำเลยค่ะที่อื่นเนี่ยนะเพราะว่าหนึ่งอาจจะเป็นที่ ฟางหรือเปล่าก็ไม่รู้นะเป็นที่ ที่เขาเอาฟางมาน่ะนะมันอาจจะเป็นฟางดำๆก็ได้นะ เห็ดที่อื่นน่ะฉันมองเห็นแล้วทำไมมันดำๆนะนี่เห็ดขาวค่ะ ขาวขาวจั๊วเลยแล้วที่ฟาร์มเขานะโอ้โห พอมองไปที่ฟาร์มนะดอกเห็ดนะมันขึ้นน่ะเหมือนกับไข่ไก่อะค่ะนะ มันสวยมาก สวยจริงๆค่ะ โอ้โหขาวโพลนเลย ยาวลึกเข้าไปเจ้าของก็เข้าไปในฟาร์มนะคะเขาถ่ายรูปมาให้ดู โอ้โหเห็ดสวยมากเลยนะคะสวยจริงๆนะเนี่ยค่ะ <laughs> เนี่ยค่ะนั่งมานานแล้วเนี่ยค่ะนี่ ป้ายบ้านพี่นะคะเนี่ยค่ะบ้านสุขุมนะคะ มองเห็นค่ะ นี่ค่ะ นู่นสนามหญ้านะนั่นแหละ นู่นต้นเตย สนามหญ้าก็มีอยู่แค่นี้นะศาลพระภูมินะ เนี่ย มีอยู่แค่นี้ค่ะวิวบ้านของพี่นะไม่มีอะไรหรอกนะนี่ก็หน้าบ้านเห็นไหม หน้าบ้านเห็นไหมมีรั้วรอบขอบชิดฮะ นู่นประตูสูง นะ เนี่ยฮะรอบๆบ้านมีอยู่แค่เนี้ยค่ะ มีมอเตอร์ไซค์เก่าๆคันเดียว เนี่ยพี่ก็ใช้ชีวิตของพี่แบบนี้ค่ะจะไปไหนมาไหนนะโอ้ฮอนด้าคลิกคลิกทีเดียวถึงที่ <laughs> แล้วพี่ขับรถเร็วนะ เนี่ย บิดเข้าไปเลย80เนี่ยนะบิดปึ๊ดเลย80นะ60นี่มันไม่ทันใจ80 90อะค่ะเหมือนเหาะเลยนะแล้ว Honda Click ของพี่อะพี่ใช้มือเดียวมันก็เลยสมบูรณ์ค่ะนะมันก็เลยสวยนะ อันนี้นะคะจริงๆแล้วพี่เนี่ยเป็นผมหน้าม้านะคะแต่วันนี้นะพี่เอาหน้าม้าขึ้นแล้วก็เอาวิกใส่เนี่ยค่ะวิกมันเป็นวิกเปียนะคะเนี่ยเพราะว่าผมพี่เนี่ยมันเริ่มบางโถจะไม่บางได้ไงล่ะคะอายุขนาดนี้แล้วแค่17ปีเอง กลับหน่อยนะ <laughs> วันที่22เนี่ยนะคะ22พฤษภาคมเนี่ยเป็นวันเกิดของพี่นะคะ เป็นวันเกิดของพี่อ้อยนะวันที่22เนี่ยนะครบ71ปีเต็ม นะเพราะฉะนั้นแล้วนะพี่อ้อยก็ ภูมิใจค่ะ <laughs> ภูมิใจที่อยู่ได้นาน ใครยังไม่แก่นะอยู่ให้แก่เหมือนพี่ก็แล้วกันนะใครที่ยังไม่แก่นะเอะอะก็อีแก่อีเฒ่าเอานะ สักวันหนึ่งก็ต้องเขาก็เรียกว่ายายแก่ตาเฒ่านั่นแหละนะ ใครที่บอกพี่อ้อยเนี่ยโอ้โหอยู่นานเกินไปมั้งใช่ เนี่ยน้ำนะคะ วันๆพี่ก็เล่นอยู่ตรงนี้ค่ะเนี่ยเสื่อนะคะ ร้อนนักพี่ก็นั่งอยู่ที่เสื่อเนี่ยนะเอาสบู่มาถูเปิดน้ำก๊อกมาให้เต็มกะละมังแล้วพี่ก็อาบน้ำอยู่หน้าบ้านเนี่ยแหละค่ะนะอยู่อย่างเงี้ยค่ะคนแก่อย่างพี่เนี่ยมีของเล่นอยู่แค่นี้แหละค่ะนะโอ้ยเอาแค่นี้ค่ะเนี่ยค่ะเห็ดนะนี่ค่ะแกะแล้วนะเนี่ยค่ะ เนี่ย เห็นไหม ยังไม่แล้วเสร็จนะคะยังมีอีกครึ่งนึงนี่นะคะกะละมังนี้อีกครึ่งนึงนะคะเนี่ย โอเค แค่นี้นะพี่ขอ จบเพียงแค่นี้นะคะชอบก็กดติดตามให้ด้วยนะคะกดไลค์กดแชร์นะคะเพื่อนๆสวัสดีค่ะ